สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาทดสอบการใช้งานเจ้าตัวต่ำต่อเต็มตัดนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ อันนี้เป็นโมดูล HW 633นะครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ นี่คือต่ำต่อสูงตัดนะครับ คือใช้ในพวกเอาไว้ชาร์จแบตได้นะครับ เมื่อแบบแรงดันแบตต่ำลงถึงเท่านี้ให้มันเริ่มชาร์จแบตขึ้นมา แล้วพอชาร์จถึงแรงดันเท่านี้ก็ให้ตัดการชาร์จไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาทดลองจำลองต่อให้ดูครับว่ามันใช้งานยังไง อันนี้ก็จะมีบอกว่า มันจะมีเส้นบอกว่า เอ๊ะ ตรงนี้คือไฟเข้า in บวกลบครับ แล้วก็มีสำหรับแบตเตอรี่ลบบวกครับ โอเค ประมาณนี้ครับ มีให้ตั้ง มีให้ใช้งานตรงนี้ ส่วนปุ่มสองปุ่มนี้คือ อันนี้เป็นเพิ่มลดนะครับ เป็นเพิ่มลด เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีว่าตรงนี้คืออะไรบ้าง อันนี้คือไฟสถานะตอนที่บอกว่า เฮ้ย ต่ำต่อทำงานนะครับ พอถึงโวลต์ที่เราตั้งไว้สูงสูง มันจะตัด มันจะดับครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูก่อน <coughs> อันนี้ผมใช้กับ power supply 12 โวลต์นะครับ ผมก็ต่อมาอันนี้ปึ๊บ ตอนนี้แรงดัน supply อยู่ที่ 13.1 โวลต์นะครับ 13.1 โวลต์ โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมจะดูค่าว่าที่ผมตั้งไปครับว่าแบบตอนที่แบตต่ำเราตั้งไว้เท่าไหร่ครับ แบตต่ำคือกดดูฝั่งซ้ายมือนะครับ กดหนึ่งครั้งจะบอกว่าตอนนี้ตั้งต่ำอยู่ที่ 12.0 โวลต์นะครับ แล้วก็พอกดฝั่งขวาจะเป็นไฟสูงครับ ก็คือโวลต์สูงสุดที่เราตั้งไว้ครับ คือ 13.0 โวลต์ครับ เดี๋ยวผมลอง setup ก่อน ถ้าตั้งต่ำผมตั้งสักประมาณต่ำกว่า 12.5 อันนี้เพิ่ม อันนี้ลด เพิ่มดู ต่ำกว่า 12.2 ให้มันเริ่มชาร์จเลยนะครับ แต่พอตอนสูง ผมจะตั้งประมาณ 13.5 แล้วกันครับ ลองดูว่ามันจะทำงานยังไง โอเค ประมาณนี้ครับ ตอนนี้คือผมตั้งต่ำต่ออยู่ที่ ถ้าไฟต่ำถึง 12.2 มันจะเริ่มเปิดวงจรให้มันชาร์จเข้านะครับ ส่วนเมื่อไฟแบตเตอรี่เต็ม 13.5 มันจะตัดการชาร์จนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองปรับที่ volume ตรงนี้เลยนะครับ ปรับที่เกิดมาตรงนี้ ก็ขั้นตอน setup คือเราต้องต่อผ่านแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราต่อตรง in ไฟตรงนี้จะไม่เข้านะครับ โอเค เมื่อกี้ผมตั้งต่ำไปที่ 12.2 นะครับ ตั้งสูงอยู่ที่ 13.5 ครับ เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวรอให้มัน โอเค ตอนนี้ผมจะลองปรับ เดี๋ยวผมจะลองปรับลงนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ไฟยัง off อยู่นะครับ ยังปิดอยู่ เราลองหมุนวนให้ลง วนต่ำลงนะครับ ต่ำกว่า 12 เดี๋ยวนี่ครับ ต่ำกว่า 12.2 ที่ผมเซตไว้ครับ 12.2 มันจะเริ่มทำงานชาร์จขึ้นมาครับ ชาร์จขึ้นมา แล้วสังเกตว่าถ้าแบตเตอรี่เราชาร์จขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ชาร์จขึ้นมาจนถึง 13.5 มันจะตัดลงจากการชาร์จนะครับ การทำงานเป็นประมาณนี้ครับ อีกทีนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เราลงไปถึง 12.2 ไฟตัวนี้จะขึ้น on ก็คือเปิดให้ไฟไหลเข้าจากตรงนี้ ไหลออกมาที่แบตเตอรี่นะครับ ส่วนถ้าแบตเต็มเมื่อไหร่ แบตเต็มเมื่อไหร่ก็จะหยุด ไฟเข้ามาปุ๊บก็จะหยุดรอตรงที่หลังรีเลย์นี้ครับ แล้วก็จะตัดสะพานไฟตรงนี้ออกมาให้ครับ ส่วนสเปครีเลย์ก็ประมาณ 30 แอมป์นะครับ 30 แอมป์ 220 โวลต์ AC นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณ 30 แอมป์ครับ ใช้ได้ยาวๆเลยครับ นี่ผมทดลองชาร์จแบตแล้วเรียบร้อยก็ทำงานโอเคครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ